สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันทุกคนเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของฉันเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะยายหลอดเอาฝากด้วยแล้วกันใครอยากได้เสื้อ เจ ดี Jersey สองพันยี่สิบสี่ ของเจ๊ดำนะจ๊ะ แอดไลน์มาสั่งกันได้เลยนะที่แอด Jdumofficial นั่นเองนะตัวละแปดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะย้ำตรงนี้นะเราเปิด pre-order จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้เท่านั้นเพราะนั้นรีบสั่งด้วยเพราะหลังจาก สิบสอง เมษายนจะปิดรับ pre-order แล้วแล้วเดี๋ยวมันไม่ทันจริงๆต้องขออภัยนะสำหรับใครที่อาจจะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไม่รับแล้วเพราะนั้นฝากด้วยแล้วกันใครอยาก pre-order นะจ๊ะ สิบสอง เมษายนนี้วันสุดท้ายแล้วก็มาอุดหนุนกันได้นะอีหอยหลอดนะอ้าวไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะเริ่มมาที่ฟุตบอลลีกเอิงของอัลจีแพลบเฮ้อัลจีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนะท่านของเบลูซิดัตนะจ๊ะก็เปิดบ้านเฉือนทางด้านของเซติปไป สองหนึ่ง อ้าวไปดูไทยลีกของเรากันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะราชบุรีนั้นในบ้านก็แพ้ทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อสองอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะนครปฐมก็เฉือนลำพูนวอริเออร์ไป หนึ่งศูนย์ อ่ะมาต่อกันที่ฟุตบอลเลบา เลบานอนนะจ๊ะเมื่อคืนนะอัลเนชเมะนะก็ชนะทางด้านของโซฟาเบรุตไป สองหนึ่ง อีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซุปเปอร์ลีกนะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนหนึ่งคู่นะจ๊ะเชนนายินเปิดบ้านเฉือนจำเช็ดปูไป สองต่อหนึ่งนะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวลาลีกาสเปนหนึ่งคู่นะจ๊ะกรานาดาก็แพ้บาเลนเซียศูนย์ต่อหนึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนะผู้พิพรีนะจ๊ะพี่หมูมามาหาตอนไหนตัวอะไรกันโพสต์ชมการเมื่อรู้เสียงเรื่องนี้รู้เสียงเรื่องเราครับเราเรียนไปกับตัวเรามันเราอยู่เราเรียนบินเหลียวรู้จะได้จะเราเราลำลายก็หนึ่งจะก็ก็หนึ่งโอเคแล้วมันโดน ลิเวอร์พูลเนี่ยนะจ๊ะก็เปิดแอนฟิลด์นะชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปสบายๆสามต่อหนึ่งส่วนอีกหนึ่งคู่นะ เชลซี กลับมาชนะแมนยูไนเต็ด สี่ต่อสามในช่วงนาทีบ้าบาป อันนี้ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้เราไปดูข่าวคราววงการฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะหลังเกมเมื่อคืนยูไนเต็ดบุกแพ้เชลซี สามสี่ แบบที่โอ้โหหน้าเขกกระบาลตัวเองเนี่ยนะเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยยืนยันบอกโอ้โหทีมของเขาดีกว่าและสมควรเก็บสามแต้มได้แต่ความผิดพลาดส่วนบุคคลหลายต่อหลายครั้งเนี่ยแหละก็ทำให้เชลซีเนี่ยนะพลิกกลับมาชนะได้ สี่สาม ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั่นเองนะโดยเทนฮากสัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครองเกมนี้ได้แล้วน่าจะเป็นผู้ชนะด้วยแต่เรามีความผิดพลาดส่วนบุคคลหลายต่อหลายครั้งนั่นทำให้เราพ่ายแพ้ในเกมนี้นะเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนั่นแหละผู้เล่นของยูไนเต็ดรู้อยู่แล้วว่าจะต้องรับมือกับเรื่องราวแบบนี้ยังไงนะในฐานะทีมทีมหนึ่งเนี่ยเราอาจจะชี้ไปที่ใครที่ทำผิดพลาดได้แหละแต่มันเกิดจากความรับผิดชอบ ในทั้งทีมของเราสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะมันวุ่นวายในสนามและมีคนตัดสินใจผิดพลาดและทั้งทีมก็ไม่ได้ช่วยแก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นเนี่ยนะไหนจะมีเรื่องของโชคชะตาด้วยซึ่งการเสียจุดโทษเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เบาเกินไปเหมือน soft penalty ที่เราชอบพูดกันนะเราน่าจะตั้งคำถามเกี่ยวกับการตัดสินครั้งนี้แต่ไม่เกี่ยวหรอกนะเราก็ต้องพัฒนายกระดับตัวเองขึ้นเช่นเดียวกันสำหรับแฟนบอลทั่วไปนี่คือเกมคุณภาพเลยนะมีความสุขนะฮาร์มีความสุขกูไม่มีความสุขกับมึงไงโลนฮาร์มีความสุขนะกับวิธีการเล่นโดยรวมเนี่ยนะเราเริ่มต้นได้แย่เสียสองประตูไปแต่หลังจากนั้นเราก็ครองเกมได้นะและคุมเกมนี้แบบเบ็ดเสร็จเลยฮาร์ก็ไม่รู้หรอกนะว่าการลุ้น top four เรามันจบสิ้นหรือยังต้องไปดูตารางอีกครั้งหนึ่งนะแน่นอนละแต่ละแต้มมันสำคัญกับเรามากเพราะนั้นความผิดพลาดในวันนี้มันน่าผิดหวังสุดๆไปเลยนะเราทำหายไปเลยนะในช่วงเวลาห้าวันตรงนี้นะเราหายไปถึงห้าคะแนนเลยนะมันเป็นการแข่งขันที่มีผลที่เรายอมรับไม่ได้เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะถ้าเราต้องการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกและอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญคือการบาดเจ็บของราฟาเอลวารานจอห์นนี่แวนและพี่บ่าวกอเซวิโรจน์ก็ไม่ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเลยนะเราต้องการ character ความเป็นผู้นำของพวกเขานะในทั้งจังหวะแบบเนี้ยในช่วงท้ายเกมของเกมกับเชลซีเนี่ยนะเอาละวันที่นี้เราจะกลับมาให้ได้ทีมของเรามี character และเราทำให้เห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเราจะสู้เพื่อกลับเข้าสู่เกมของเราให้ได้อะหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะอีฮาร์กนะกูไม่ไหวกับมึงนะอ้าวทีนี้ไปดูที่พวกพี่พรีลิเวอร์พูลกันหน่อยอะไรมันละรอบแล้วกันนะจะขาดใจแล้วเยนคล็อปกุนซือ the number one นะจ๊ะก็ยอมรับเลยว่ามีหลายจังหวะเลยนะที่ลิเวอร์พูลของเขาในเกมที่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสามต่อหนึ่งเนี่ยทำได้ไม่ดีแต่พอปรับระบบการเล่นไปเล่น สี่ สี่ สอง ช่วงท้ายเกมเนี่ยเฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วก็ประตูสุดสวยของแม็กก้าเนี่ยนะก็ช่วยให้พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้สบายๆนั่นเองนะเดี๋ยวเจเคสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเออว่ามองว่าทัศนคติของเราเนี่ยยอดเยี่ยมนะและโดยเฉพาะเรื่องฟุตบอลเนี่ยหลายจังหวะโอเคแหละเราอาจจะพลาดและทำได้ไม่ดีนักเราก็เล่นอย่างอดทนนะอัวก็บอกลูกทีมว่าให้อดทนและนี่แหละคือเรื่องปกติเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเล่นในแบบที่พวกเขาต้องการนั่นแหละนะความจริงเนี่ยเขาอาจจะยิงได้ในช่วงต้นเกมเลยก็ได้ซ้ำนะแต่ว่าประตูของเราน้องลูกหมีเคเลเฮอร์ก็เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมอัวก็ต้องชื่นชมน้องมันนะนะทีนี้พอผ่านไปสักหนึ่งชั่วโมงของเกมอัวเห็นแล้วการจ่ายบอลเนี่ยนะเราเปลี่ยนเกมได้นี่หว่าเพราะนั้นอัวก็เลยเปลี่ยนล็อบโบลงสนามไปแล้วปีกสองฝั่งการโจมตีทางกว้างมันก็มากขึ้นนะนะแล้วอัวก็เปลี่ยนระบบเป็น สี่ สี่ สอง ทำให้เราดีขึ้นชัดเจนนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกมนี้นะลูกยิงของแม็กก้านะโอ้โห perfect นะแล้วก็เป็นเกมที่ยากก็จริงเราทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะแล้วเราทำแบบนั้นทั้งเกมจนเราคว้าชัยชนะมาเนี่ยนะแม็กกาตอนแรกก็เล่นในแนวรับซะเยอะนะสุดท้ายเติมสูงขึ้นไปยิงไกลแบบนั้นได้เออก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะและฟรีคิกที่ชนคานเนี่ยแม่ถือว่ายอดเยี่ยมแม่มันบ้าคลั่งมากๆเออนั่นคือเยี่ยมคล็อปให้สัมภาษณ์อ่ะสบายใจไปฝั่งหนึ่งแพ้ไม่มีแต้มฝั่งหนึ่งชนะมีสามแต้มโมเมนตัมช่างแตกต่างในแดงเดือดสุดสัปดาห์นี้รอลุ้นกันนะจ๊ะอีไหลอดอ่ะไปต่อที่เรื่องตลกร้ายหนึ่งเรื่องกันแล้วกันฟาบิโอออเรลิโออดีตแบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลของพิพรีลิเวอร์พูลเนี่ยนะที่กลับมาเล่นเกมตำนานสโมสรดวลกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะเล่นไปเล่นมาเกมตำนานหงแดงก็แซงชนะอาแจ็คได้สี่ต่อสองหลังจากโดนนำ สองศูนย์เนี่ยนะแต่ออเรลิโอ ซี่โครงหักเอออีท่าไหนว่าไปถามเขาถามมาเสร็จเรียบร้อยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ออกมาแบบนี้เขาบอกว่าเออโอเองก็พยายามแค่จะบล็อกลูกยิงนะของคู่ต่อสู้แต่จังหวะต่อเนื่องเนี่ยไปปะทะโดนหัวเข่าของคู่แข่งซะงั้นโอ้โหเป็นอุบัติเหตุอะไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกแต่พอลงเล่นไปต่อหน้าคนดู ห้าหก หมื่นคนเนี่ยนะโอ้โหเราก็จิตวิญญาณนักแข่งมันก็เข้ามาสิงเลยนะสุดท้ายแล้วโอเองกลับบราซิลไม่ได้ต้องรักษาตัวที่อังกฤษเนี่ยนะหมอบอกว่าโอ้โหซี่โครงหักนะแล้วก็มันไปทิ่มปอดทำให้มีอาการทางปอดด้วยต้องอยู่ที่อังกฤษเพิ่มเติมอาจจะมีถึงสามสัปดาห์เลยแต่ไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะหมอก็มาดูแล้วเอ็กซเรย์บอกเอ้ยโอเคอาการดีขึ้นแล้วก็รอแค่ซี่โครงที่หักมันจะติดกันแล้วก็จะหายเป็นปลิดทิ้งนั่นเองนะโอ้โหลิเวอร์พูลดูแลโอ้ดีมากเลยนะตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วแต่เรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดีอยู่บ้างนะนั่นทำให้โอ้เนี่ยได้อยู่ที่อังกฤษต่อแล้วก็ได้มีความสุขในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะไบรตันโอ้โหเล่นเกมตำนานแท้บล็อกลูกยิงไปโดนหัวเข่าคู่ต่อสู้ซี่โครงหักซะงั้นฟาบิโอออเรลิโอเอาหายไวๆนะพี่นะอ้าวไปดูทีมลุ้นแชมป์อีกหนึ่งทีมอย่างไอ้ปืนใหญ่แฟร์เพลงอาร์เซนอลนะจ๊ะของโอเล็กซานเดอร์ไคลเมโกซินเชนโกแบ็กซ้ายทีมชาติยูเครนนะจ๊ะออกมายืนยันบอกว่าตอนนี้อาร์เซนอลของเขาเนี่ยนะแข็งแกร่งพอที่จะเบียดลุ้นแชมป์กับหลายทีมในโลกใบนี้ได้แล้วแล้วก็อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนั่นเองนะโดยตอนนี้สามตัวที่อยู่ในเส้นทางการแข่งขันก็คือลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้สามทีมนี้ที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปจนถึงนัดสุดท้ายจะดำมองแบบนั้นนะซินเชนโก้ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าใช่เลยนะพี่โก้ไม่โกหกหรอพี่โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เราเห็นแล้วเราแสดงให้ดูแล้วนี่ว่าเราแหมพร้อมจะแข่งกับทีมระดับโลกอยู่แล้วนะการไปเยือนซิตี้ก็ไม่ง่ายการไปเยือนลิเวอร์พูลก็ไม่ง่ายหลายๆทีมที่เราไปเยือนไม่ง่ายเลยเอางี้โก้ไม่ได้ต้องการที่จะพูดเพื่อ discredit หรือไม่เคารพทีมอื่นนะแต่ตอนนี้อาร์เซนอลของโก้พร้อมลุยแล้วพี่เนี่ยฤดูกาลนี้มันคือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะเอาว่าตอนนี้ยังเหลือเกมอีกหลายนัดก็จริงเรามีประสบการณ์แล้วปีที่แล้วเราพลาดไปปีนี้เนี่ยนะเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมเนี่ยนะเราจดจำและประสบการณ์ปีก่อนมันเป็นไงเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วทุกคนในทีมเนี่ยนะโก้มองว่าประสบการณ์มากขึ้นแล้วเราเล่นร่วมกันมากขึ้นเป็นทีมมากขึ้นและเราพัฒนามากขึ้นจริงนะพี่นะอ่านี่คือหนึ่งคนที่เข้ามาแล้วเติมพลังความรู้ชนะให้กับอาร์เซนอลเพราะวันแรกที่เขาเซ็นสัญญาเขาบอกว่าเฮ้ยพวกเราลุยเราจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกันตอนนั้นห้องแต่งตัวหัวเราะเอิร์กอาร์กลักยิ้มโบเลยสุดท้ายปีแล้วอาร์เซนอลลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกจริงๆจนถึงปีนี้ก็ยังลุ้นอยู่นั่นเองนะเอาเอาใจช่วยอาร์เซนอลก็แล้วกันเพราะไม่อยากให้ซิตี้ได้สี่สมัยติดต่อกันแล้วก็พวกพี่ๆเดี๋ยวได้ยี่สิบสมัยเท่ายูไนเต็ดนั้นอาร์เซนอลแล้วกันเนาะอ้าวอีกหนึ่งคนที่ออกมาขอโทษไคฮาแวสเรียบร้อยนะสำหรับมาร์ตินคีโอนตำนานกองหลังของไอ้ปืนใหญ่แฟนเป็นอาร์เซนอลที่เคยปรามาสเดอะแบ็กซ้ายทีมชาติเยอรมันอย่างไคฮาแวสไว้ว่าเฮ้ยไม่เหมาะอาร์เซนอลหรือเปล่าล่าสุดเนี่ยลงเล่นไปช่วงหลังก็เริ่มอาการดีขึ้นนะยิงไปแล้วแปดประตูกับสี่แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ให้กับอาร์เซนอลนั่นเองนะโดยคีโอได้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport แบบนี้ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอนก็วิพากษ์วิจารณ์น้องมันนะนะตอนเซ็นสัญญาว่าไม่เหมาะไม่ควรเลยกังขาในความสามารถของน้องมันตอนแรกไม่แน่ใจหรอกเล่นเป็นหน้าเป้าก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยหาช่องไม่ค่อยแบบวิ่งอะไรเงี้ยนะแต่สุดท้ายพอถอยไปเล่นกองกลางเออเฮ้ยเล่นดีไว้ในแนวรุกก็ฉลาดอะเล่นดีเทคนิคดีนะแล้วก็หนีกองหลังได้เป็นอย่างดีประสิทธิภาพก็สูงด้วยนะมันได้ผลสำหรับอาร์เซนอลที่ใช้น้องไก่เล่นตอนนี้อ่าก็ถือว่าผิดแล้วขอโทษก็ว่ากันไปสำหรับมาร์ตินคีโอนที่เคยปรามาสน้องไก่ไคฮาแวสเดอะแบ็กซ้ายไว้นะจ๊ะอ้าวอีกหนึ่งข่าวของอาร์เซนอลนะจ๊ะเรื่องของโทมัสปาร์ตี้ โทมัสปาเตนะจ๊ะกองกลางทีมชาติกาหน้านะที่กลับมาลงสนามให้อาร์เซนอลได้แล้วหลังจากมีการบาดเจ็บรบกวนมาตลอดเนี่ยนะเจ้าตัวบอกเลยว่าอยากจะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปนะโดยปาเต้สัมภาษณ์แบบนี้แม้จะเป็นตัวสำรองในช่วงหลังก็บอกว่าเออนี่คือที่ที่เตเนี่ยอยากลงเล่นนะพี่นะเตมีความสุขทุกครั้งที่ลงสนามเลยนะโอ้โหข่าวลือเยอะแยะเกี่ยวกับตัวเตเลยนะแต่เตบอกตัวนี้นะเตมีความสุข happy มากที่อยู่ที่นี่และได้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลนะสำหรับสัญญาของเตเดี๋ยวจบฤดูกาลนี้ค่อยว่ากันนะก็เตจะพยายามเรียกฟอร์มเก่งกลับมาแล้วกันนะแล้วพร้อมลงสนามเพื่อเป็นตัวเลือกให้พี่ต้าก็แล้วกันมันเป็นเรื่องดีที่เตหายเจ็บกลับมาความฟิตของเตก็ดีขึ้นตอนนี้เตพยายามรักษาฟอร์มรักษาความฟิตให้อยู่ในระดับนี้เพื่อช่วยทีมให้มากที่สุดอ่าก็ถือว่าอ้อนอ้อนอ้อนอาร์เตต้าบอกขอลงสนามหน่อยเพื่อโชว์หน่อยเพื่อได้สัญญาใหม่อะไรแบบนี้สำหรับโทมัสปาเต้นั่นเองนะอ้าวไปดูกุนซือโรคจิตอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือรบสีฟ้ากันหน่อยแล้วกันล่าสุดยอมรับเลยบอกว่าซิตี้เนี่ยนะเตรียมจะต้องลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะไปถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งก็ได้หลังจากตอนนี้หัวตารางทั้งลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและตัวซิตี้เองขับเคี่ยวกันสนุกมากๆเลยนั่นเองนะโดยเป๊ปไปสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเออจริงๆเป๊ปว่านะถ้าเราชนะทุกเกมที่เหลือเนี่ยมันก็จะบี้กันไปถึงนัดสุดท้ายเลยเพราะว่าเราไม่ได้นำหน้าใครแบบสามทีมเนี่ยนะไม่ได้มีใครทิ้งห่างใคร ห้าถึงเจ็ด แต้มนะเพราะนั้นไม่ใช่ง่ายเลยความรู้สึกตอนนี้นะโอ้โหมันยากเหมือนกันนะได้ดูทั้งลิเวอร์พูลทั้งอาร์เซนอลเล่นเนี่ยนะเขาไม่เคยทำแต้มหล่นเลยเพราะนั้นการลุ้นแชมป์ปีนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่และไม่ต้องไปเสียใจอย่าไปคิดว่าเราจะชนะในเกมนั้นแล้วคู่ต่อสู้จะแพ้ในเกมนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นเลยเราทำอะไรกับคู่ต่อสู้ไม่ได้เราแค่โฟกัสในทีมของเรานะเอาเป็นว่าเราทำได้ก็คือคว้าชัยชนะในเกมของเราอ่ะก็เดี๋ยวรอดูน่าจะเบียดกันถึงโค้งสุดท้ายแบบสองนัดสุดท้ายอะไรแบบนี้จะดำมองแบบนั้นเนาะอ่ะไปดูหนึ่งคนที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับฟิลเดอะพ่อบ้านใจกล้าโฟเดนนั่นเองหลังจากเพิ่งจะกดแฮตทริกที่สามในอาชีพค้าแข้งที่พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้นะในเกมที่ถล่มวิลล่าไปสี่ต่อหนึ่งเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป๊ปยกย่องเลยบอกโฟเดนเนี่ยนะเป็นตัวรุกก็จริงแต่มีพวงสวรรค์ <laughs> พรสวรรค์ในการยิงประตูอยู่ในสายเลือดเลยนะโดยโฟเดนเนี่ยนะยิงแฮตทริกช่วยให้ซิตี้ถล่มวิลล่าสี่ต่อหนึ่งเป๊ปบอกแบบนี้บอกว่าโอ้เป๊ปมองว่าน้องเด่นเนี่ยนะคือมิดฟิลด์ตัวกลางที่มีเซนส์ในการยิงประตูสูงมากนะในตำแหน่งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูการทำแอสซิสต์เนี่ยนะทำอะไรก็ได้ที่ตามต้องการเลยเพราะช่วงนี้ฟอร์มดีมากแล้วก็เป็นผู้เล่นระดับท็อปจริงๆนะเออก็ถือว่าเรารู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีแล้วคู่ต่อสู้ก็รู้แต่น้องเด่นมันเก่งจริงๆเขาโฟกัสในการฝึกซ้อมแล้วก็เปิดใจรับอาสิ่งที่เป๊ปบอกมาโดยตลอดนะและพิเศษมากๆเวลาเขาเล่นตรงกลางเนี่ยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะนั้นน่ะการยิงประตูมันอยู่ในสายเลือดของโฟเดนอยู่แล้วอ่าก็ชมกันแบบคมๆอวยกันแบบคมๆเลยอ้าวไปดูกันที่มาคัสเดอะมาแรชฟอร์ดตัวรุกทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบหก ปีของแมนยูไนเต็ดกันหน่อยแล้วกันล่าสุดฟอร์มไม่ได้เรื่องเลยฤดูกาลนี้เพิ่งยิงไปแปดลูกหลังจากซีซั่นก่อนยิงไปสามสิบประตูแล้วได้สัญญาใหม่ สี่แสน ปอนด์จากยูไนเต็ดเนี่ยนะเล่นเอารอยคีนนะตำนานกัปตันทีมฮาร์ดแมนยูไนเต็ดออกมาถามเลยเฮ้ยแรชฟอร์ดคนรอบตัวที่ดูแลเองอยู่ตอนนี้มันช่วยเองได้จริงป่าวะทำไมมันสเปซสปะแบบนี้นั่นเองน่าผิดหวังมากนะโดยคีนพูดในรายการ Stick to Football Podcast ของทางช่อง The Overlap นะจ๊ะของ Sky Sport เนี่ยนะคีนบอกแบบนี้บอกว่า อืมคือกูจะบอกงี้ไอ้เรื่องคำถามเกี่ยวกับความสามารถของแรชชี่เนี่ยกูไม่สงสัยในตัวแม่งหรอกนะน้องแม่งเก่งแต่บางอย่างแม่งผิดปกติปะวะมึงฟังกูนะกูกับพวกมึงเนี่ยนะคุยกันมาเนี่ยสองสามเดือนแล้วเรื่องแบบเนี้ยว่านักเตะมีหัวจิตหัวใจสภาพจิตใจไม่ปกติหรือเปล่าเรื่องไร้สาระหรือเปล่าที่มากวนใจพวกเขาอยู่กูดูเนี่ยน้องแรดหรือไอ้แรดเนี่ยแม่งไม่สนุกกับบอลสักนิดเลยกูก็ไม่บอกนะว่ากูเป็นห่วงน้องมันหรือกังวลอะไรเพราะว่าอะไรเพราะถ้ามองแล้วเนี่ยคนรอบตัวมันมากกว่าที่ต้องเป็นห่วงน้องมันนะเพราะอะไรรู้ไหมก็ต้องเห็นแล้วว่ามันผิดปกติถูกปะล่ะแม่งไม่มีความสุขในการเตะบอลเลยเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเอเย่นใครที่ดูแลไอ้แรดอยู่นะแม่งต้องดูแลให้ดีกว่านี้นะต้องกระตุ้นน้องมันหน่อยว่าเฮ้ยมึงต้องดีกว่านี้ต้องมากกว่านี้นั่นคือความรับผิดชอบของพวกมึงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่สายไปหรอกก็อาจจะต้องปรับตัวอีกหน่อยนะอยู่กับยูไนเต็ดมานานตั้งแต่เป็นเด็กแล้วอ่ะกูให้โอกาสมึงหน่อยแต่มึงต้องปรับตัวนะไอ้แรดนะนั่นคือรอยคีนแนะนำแบบนี้นะจ๊ะทีนี้พอฟังคีนพูดปั๊บพี่ชายของแรดฟอร์ดอย่างเดเวนเมนาร์ดแรดฟอร์ดเนี่ยนะเป็นพี่ชายด้วยเป็นเอเย่นของแรดฟอร์ดด้วยก็ออกมาตอบโต้รอยคีนเลยบอกโอ้โหเป็นห่วงน้องกูมึงไม่ต้องมาห่วงนะมึงห่วงจริงมึงไม่โทรหาน้องกูอ่ะเออทำมาเป็นกังวลกังวลแหมเนี่ยก่อนหน้านี้ไปออกรายการอะไรก็แล้วแต่ทำจะมาขอสัมภาษณ์แรดฟอร์ดส่วนพวกมึงที่เป็นตำนานก็ไปออกรายการเพื่อเอาเรตติ้งเอา engagement ก็เท่านั้นเองนะโดยเดเวนเมนาร์ดให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเออพี่เข้าใจนะเรื่องนี้นะที่ตำนานยูไนเต็ดพูดเนี่ยนะแต่ไอการจัดพอดแคสต์การจัดรายการใน YouTube อะไรแบบนี้นะก็มันก็เอา engagement แหละถ้าห่วงน้องพี่จริงๆนะนะทำไมไม่โทรมาโทรมาคุยโทรมาบอกกันเลยรู้จักกันอยู่แล้วเคยเจอกันอยู่แล้วนะแต่ก็ยังไปนั่งพูดในรายการเนี่ยพูดไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วมาทำเป็นห่วงแรดฟอร์ดเนี่ยนะเพื่อให้ใครเพื่อให้พวกชาวเน็ตมาวิจารณ์น้องพี่เนี่ยนะในสายตาพี่การทำแบบนี้นะยังไม่ได้เรื่องหรอกนี่ไปพวกคนคิดลบทำไปเพื่อได้ยอดวิวยอดแชร์เท่านั้นแหละเรื่องตลกเพราะอะไรรู้ไหมมากกว่านั้นคือไอ้พวกรายการพวกนี้อยากจะได้ตัวแรดฟอร์ดเนี่ยนะไปสัมภาษณ์อยากได้ตัวน้องพี่ไปสัมภาษณ์ในรายการไอ้พวกตำนานอดีตผู้เล่นพวกนี้ทั้งนั้นแหละโอ้โหเก่งจ้ะพ่อน้องคุณก็เก่งตัวพี่ก็เก่งไม่ใช่ฝีเท้าหรืออะไรเก่งนะปากเก่งเออนะเขาเตือนด้วยความหวังดีก็ไปแซะเขาอีกครับว่าถ้าห่วงจริงทำไมไม่โทรมาเอ้าจำเริญจำเริญนะพวกคุณนะทั้งคู่เลยนะอ่ะไปดูที่ริโอเฟอร์ดินานด์กันหน่อยแล้วกันเขาบอกว่าปีสุดท้ายก่อนเขาแขวนสตั๊ดเขาไม่น่าย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดไปอยู่กับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สเลยนะเพราะว่า สิบสอง ปีที่เล่นยูไนเต็ดเนี่ยเขาถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยแต่พอปี สองพันสิบสี่ ย้ายไปอยู่กับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สซะอย่างนั้นแล้วก็ทีมตกชั้นด้วยจนต้องแขวนสตั๊ดไปเพราะอาการบาดเจ็บรบกวนนะริโอบอกว่าตอนนั้นเขาน่าจะอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่ารีว่าลีน่าจะเลิกเล่นที่ยูไนเต็ดนะมากกว่าย้ายไป คิว พี อาร์ นะเพราะน่าเป็นครั้งแรกในชีวิตลีเลยที่เป็นนักเตะอาชีพแล้วนั่งในห้องแต่งตัวและผู้เล่นแม่งคุยเรื่องค่าเหนื่อยอะเรื่องเงินว่าวันนี้ได้เงินเท่าไหร่ซ้อมแล้วได้เท่าไหร่ยิงประตูได้เท่าไหร่แอสซิสต์ได้กี่บาทค่าเหนื่อยสัปดาห์ละเท่าไหร่โอ้โหลิแบบได้ยินมันพูดเงี้ยแม่งบ้ามากเลยนะนักเตะก็ไม่อยากซ้อมเพราะเขาได้เงินเยอะอยู่แล้วเนี่ยนะไม่ได้เอาจริงเอาจังไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยแฮร์รี่เรดแนปกุนซือในตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้นักเตะก็ไม่เอาด้วยสุดท้ายทีมเราก็ตกชั้นโอ้โหลิโอเพิ่งจะมาพูดในตอนนี้ยุคนั้นเนี่ยนะมีโทนี่เฟร์นันเดสนะเจ้าของเอเชียเป็นเจ้าของทีมแล้วก็นักเตะพวกแบบซันโดรเลลอยแฟร์สตีเวนคอเกอร์โรเบิร์ตกรีนโจอี้บาตันนิโก้ครันชาชอไลฟิลิปรับค่าเหนื่อยทะลุหลักแสนปอนด์เกือบทุกคนเลยนั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูหนึ่งคนนะที่รับค่าเหนื่อยแค่แป ดหมื่น ปอนด์หลังจากย้ายจากซิตี้มาอยู่กับฐานอากาศขารักเชลซีอย่างโคเดอะหนาวเน็บพาเมอร์นะจ๊ะค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะและเซ็นสัญญายาว เจ็ด ปีมีออปชั่นขยายอีกหนึ่งปีแต่ค่าเหนื่อยแค่ แปดหมื่น ปอนด์ล่าสุดเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษเขารายงานว่าเชลซีเตรียมจะกันท่ายักษ์ใหญ่ที่เตรียมดึงพาเมอร์ไปร่วมทัพด้วยการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับพาเมอร์นะจ๊ะ แปดหมื่น ปอนด์ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่แล้วเขาบอกว่าอาจจะทะลุไปถึง สองแสน ปอนด์ได้เลยด้วยฟอร์มตอนนี้ที่เป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดในเชลซีซีซั่นนี้แล้วและเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งกดแฮตทริกใส่แมนยูเต็ดพาเชลซีเอาชนะยูไนเต็ดได้ สี่ต่อสาม ด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็เหมาะสมนะ แปดหมื่น ปอนด์น้อยไปนิดหนึ่งเออเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยไปต่อกันที่ The Athletic นะรายงานออกมาว่าบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินของสเปนเนี่ยนะเตรียมจะรั้งตัวชาเบียร์ เอร์นันเดสตำนานผู้เล่นและกุนซือของทีมในชุดปัจจุบันที่จะอำลาตำแหน่งในช่วงจบฤดูกาลนี้เอาไว้กับทีมต่อไปเพราะหาคนมาทำไม่ได้ไม่พอปัญหาการเงินก็ยังคาราคาตุงอยู่ชาบีเองควรจะอยู่ช่วยทีมต่อไปเพราะว่าโจลาปอต้าและลาฟายุสเต้ประธานและรองประธานบาร์ซ่าเนี่ยนะไม่อยากเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมเพราะว่ามันต้องใช้เงินเยอะไหนจะค่าเซ็นสัญญาไหนจะค่าเหนื่อยไหนจะค่าซื้อนักเตะใหม่หรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะก็อยากจะดึงตัวชาบีในวัย สี่สิบสี่ ปีให้เปลี่ยนใจคุมบาร์ซ่าต่อไปในซีซั่นหน้าซึ่งชาบีประกาศมาก่อนนั้นเนี่ยสามรอบที่จะดำเซาซีให้ฟังว่าเขาไม่เปลี่ยนใจแน่นอนไม่ว่าจะจบฤดูกาลนี้ด้วยผลงานยังไงก็ตามกับบาร์เซโลนาเขาจะอำลาทีมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะใจอ่อนหรือเปล่าสำหรับชาบีนะจ๊ะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซาซีในเช้าวันศุกร์แบบนี้ที่เจ๊ดำไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่กับผลบอลเมื่อคืนนะจ๊ะก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และ Subscribe Channel เจ๊ดำ Official ใน YouTube ด้วยกันละกันนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะจ๊ะแล้วก็ ไอ จี TikTok ก็เจ๊ดำ Official กับเจ๊ดำ underscore Official ไป follow กันได้และใครอยากได้ เจ ดี Jersey สองพันยี่สิบสี่นะจ๊ะ แอดไลน์มาสั่งนะที่แอดเจ๊ดำ Official แหมวันนี้ลิ้นดีเหลือเกินตัวละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ pre-order ถึงวันที่สิบสองเมษายนนี้เท่านั้นนะฝากด้วยกันแล้วกันเนาะใครอยากได้มาอุดหนุนกันนะจ๊ะเอ้าเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันอวยพรพวกแกมีความสุขมากๆกันแล้วกันนะจ๊ะกับชีวิตในวันศุกร์แบบนี้ขอให้สุขเหมือนชื่อวันเสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนเต็มที่จะดูหนังฟังเพลงไปร้านกาแฟพาครอบครัวไปทานอาหารหรือว่าจะดูฟุตบอลให้มีความสุขชาร์จแบตให้เต็มเหนียวกันแล้วกันนะจ๊ะเรื่องอะไรยากๆวางไว้ก่อนสัปดาห์หน้าค่อยไปลุยกับมันใหม่กันแล้วขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะบ่ายโมงตรงรอชมเรดเดวิลประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นยูไนเต็ดบุกแพ้เชลซี สามสี่ นะจ๊ะแล้วหกโมงเย็นเจ๊ดำทอล์กคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย อี พี ตอนจบของพี่แบนทศตวรรณศรีปานนั่นเองใบนิดหนึ่งว่าผู้ชายคนนี้เคยโดนใบแดงในอาชีพค้าแข้งด้วยเออรอฟังหกโมงเย็นนะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ไปเว้ย